จะไปเล่นกับพี่ได้แบบนี้ พี่บางเชือกนี่ไม่ไม่เอาน้องเลยนะเออแต่น้องดาวนี่ น้องดาวนี่โอ้โห
อุ๊ยมาแล้ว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  ไปแล้วไปแล้วพูดพูด
สวัสดีครับสวัสดี คนหลายโพด สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านทุกคน พบกับเราในช่องพลายทองคำกับน้องจันเจ้าอีกรอบดูดูดู ไปเดินวนอะไรต่อพี่พี่ดาวดูดูสงสัยอยากได้ต่อเหมือนพี่ดาวแล้ว เอฟ ซี ดู อยากได้ต่อเหมือนพี่ดาวแล้ว พี่ดาวก็ห่วงมากเลยนะต่อตัวนี้ ดูดูดูพี่ดาวจะทำไงน้องน้องน้องไปสะกิดข้างหลัง
แห้งแต่ยับแห้งแต่น้ำอะไรเขา
น่ารักมากแสนสนจริงๆนะ เอฟ ซี โอ้โหดู เอาไม่อยู่เอาไม่อยู่ ขายาว <laughs> ขายาว ดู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  เฮ้ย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 ไปแล้วไปแล้วมาแล้วมาแล้วครับ โอ้โหโอ้โห พี่ดาวถึงกับยกงวงให้เลยนะ ไม่กล้าทำอะไรน้องครับ ดาวบอก จันเจ้าเอ้ย ระวังพี่ดาวเลย โอ้ตอนนี้เล่นกับพี่ดาวได้ทั้งวันเลย ดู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 น่ารักมากเลยดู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 เดินวนพี่ดาวดูดู เล่นกับพี่แล้วไปเล่นต่อพี่ดาวอีกแล้ว ชอบมากเลยต่อตัวนี้บอก จะแย่งพี่ดาวแล้ว เอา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 พี่ดาว
ไปไปอันเดียว
ห่วงต่อห่วงต่อครับ โอ้โอ้โอ้ โอ้ตอนนี้พี่ดาวยังกินหญ้าอยู่ วันนี้วิ่งเล่นนานแล้วนะ นานแล้วเป็นสองชั่วโมงแล้วนี่ยังไม่ยังไม่นอนครับยังไม่นอน ทนมากๆเลยวันนี้ทนมากๆเลย
เออ
โอ้ดูรู้จักถูแต่เอ้ารู้จักถูแล้วโอ้ย หุ่นหุ่นหุ่น ปื้ยหุ่นปื้ยหุ่นขัดตัวครับขัดตัว ขัดตัวครับตัว หนูจะสวยครับหนูจะสวยให้ดูหนูจะสวยให้ดูขัดตัวก่อน เออ หนูขัดตัวแล้วหนูจะสวยให้ดูนะครับ เอฟ ซี น้องจันเจ้าเอ้ยหุ่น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 บื้ย หุ่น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 โอ้ย เอ้ย เอฟ ซี ดู เอาเอาเอา เอาเอาเอ้ย อืม เอาเอา ไม่ไปไหนนะครับวันนี้วนๆอยู่กับต่อพี่ดาวเลยโอ
ไป้ถูกันยังว่าเออพูด
ถูเบิ่ง หุ่น
พูด
สี่วันวันนี้นะ เอฟ ซี สี่วันโอ้โหเซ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  เซครับเซ สี่วันวันนี้นะครับผมโอ้โหร้ายเลยดู คือคัดตัวละดูดูแม่เขาดูแม่เขา
เบิ่งแม่ก็ได้ลูกไปไกลแล้วดิ
ดูแม่เขาอู้หู ดูแม่แป้งห่วงห่วงอู้ ดูแม่แป้งห่วงมากเลย เอาเอาเอา
หาแม่แน่
เออเอ้ยเอาเอาเอาพี่ดาวพี่ดาว
พี่ดาวกับห่วง
เอาพี่ดาวก็ห่วงต่อแล้ว
ห่วงโต
ห่วงต่อมากเลย เนาะดูดูดูแม่แป้งครับ ทำยังไงลูกจะมาหาเนี่ยนะพยายาม เพราะว่าลูกออกไกลไกลรัศมีที่
ไม่ยอมมาเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเซซ้ายเซขวามาแล้วเซซ้ายเซขวามา
บ่มา
โอ้ไม่มาครับอยู่กับพี่ดาวดีกว่าอู้
แม่เขากับพ่อแม่
ดูแม่แป้งจะทำไงดูแม่แป้งจะทำไงครับ เฮ้ยเฮ้ย ไม่มาครับไม่มาอยู่กับพี่ดาวอยู่กับพี่ดาว โอ้โหบัตรบัตรที่ไป บัตรที่ลงมา ดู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 
ไปแล้วพูดกันไปแล้วเอาพูดกันไปแล้ว
ดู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  เอาเอาจะมุดไปทำอะไรกับพี่ดาวดู เอาเอา โอ้
ที่ละ
เอาเอาเอา ดาวดาวดาวน้องเด้อดาวน้องเด้อ
เออก็ทีนี้เมื่อเอานั่นน่ะ
อ่ะ เออ โอ้ โอ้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 ดาวดาวโอ้ดาวก็เอาน้องเป็นมากเลยเลี้ยงน้องเป็นนะน้องดาวนี่เลี้ยงน้องเป็น ดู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  โอ้น่ารักมากเลยเป็นภาพที่น่ารักและอบอุ่นใน เอฟ ซี น้อยนะน้อยนะที่ช้างออกมาแล้วจะไปเล่นกับพี่ได้แบบนี้ พี่บางเชือกนี่ไม่ไม่เอาน้องเลยนะเออแต่น้องดาวนี่ น้องดาวนี่โอ้โหดู เอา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 จะไปกินนมพี่ดาว <laughs> หานมไม่เจอหานมไม่เจอ <laughs> ฮึบเออดูน้องดาวจะทำไง เออน้องดาวก็หวงตอนั่นนะไม่ใช่อะไรครับหวงไว้ กลัวน้องจันเจ้าจะไปแย่ง เอ้ย บ่ได้ไปถ่ายคลิปใกล้ๆพี่แขก อาศัยเสียงภาคพี่แขกภาคให้นะพร้อมเลย เอาเอาเอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออฟ้ามันเป็นไงมัน
น้องดาวตามมาแล้ว อืม โอ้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 แม่แป้งจะพาลูกไปทางไหนดิ บอกมาแล้วหนีจากพี่ดาวดีกว่าพี่ดาวเอา น้องจันเจ้าไปห่วงไว้โอ้จะไปกินนมแล้วทีนี้จะไปกินนมแล้ว เป็นภาพที่น่ารักนะ ไปอีกแล้วครับไปอีกแล้ว เอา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 พี่ดาวจะทำไงครับพี่ดาวจะทำไงครับโอ้ดูดู พี่ดาวบอกทำไมชอบมายุ่งกับดาวจัง ยุ่งกับตอดาวจัง เออ ดูค่อมตอไปเลยนะน้องดาว ให้น้องเล่นด้วยครับ ดูภาพนี้ครับ เป็นภาพที่น้องพี่เอาน้องนะ อบอุ่นดูดูดูอบอุ่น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 โอ้โห น้องดาวก็ตุมุตะมิดีมากเลยดู โอ้โห สุดยอดเลยครับน้องดาวเฮ้ย ดาวคือคึกแท้ดาวมันนี่ไหม ดาว
ฝนมันตก
โอ้ไม่ยอมไปหาแม่เลยทีนี้ติด
เบิ่งเบิ่งขาเขาเบิ่งขาพี่เขา
ดูดูขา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 ขาน้องดาว ดาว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 อู้อุ้ย
อุ้ยแม่กับพ่อแม่ ย่าเล่น
เอ๊ะจากมันเชียร์นี่เชียร์ให้เนาะกองเชียร์นี่ไหม
แล้วว่าก็สิไปหาเขาอีหลีนั่นก็ไปดึงเขาอีหลีตัว
ดาว เอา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 
เออ
เอา โอ้โอ้เออโอ้
เบิ่งขาเขาที่ละเขาเอาขาดันออกยังวะนี่
เออเขาดันให้ออกก็ไม่ยอมออกนะ
เออ
ยังจะไปนี่เขาอยู่
เออ เบิ่งว่าเบิ่ง เออ
ฮะ
พี่เขานะพี่เขาเบิ่งพี่พี่เขามือเขาน่ะ
เออ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยอบอุ่นเอออบอุ่นมากดู
เอาเบิ่งพี่เขามือเขาเบิ่งแป๊บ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 เบิ่ง
ดูแม่แป้งดูแม่แป้งดูแม่แป้ง ดูแม่แป้งเรียกลูกครับดูแม่แป้งเรียกลูก
เบิ่งมือดาวข้างเทิงน่ะ
เออเออ
แป๊บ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 
เออกวักกวักกวักมือกวักกวักอ่าดาวดาวดาว
ว่าอย่าเข้ามาใกล้อย่าเข้ามาใกล้ เออ
โอ้ เออ
เออ เออมือหน่อยๆนะ
เออสุดยอดมากเลย เออเป็นภาพที่โอ้โห หาดูได้ยากนะครับหาดูได้ยากแบบนี้ครับ เอฟ ซี
มันมาส่งตู้เย็น ฮะมันมาส่งตู้เย็นเครื่องซักผ้าใหม่แล้วคุณ
ดาวดาวเบียดลูกได้เบียดน้องเนี่ยตะเลื่อนนั่น
มือเด้อมือเด้อ มาส่งมาส่งตู้เย็นเครื่องซักผ้าใหม่ไปรับไปเจ้
โอ้โอ้โอ้ดูดู ดูวนวนเวียนเวียนวกไปวนมา
ดาวดาว
ดาว อือ โอ้โหไม่มายอมมาหาแม่เลยดู ดูคุณแม่ดูคุณแม่ ดูคุณแม่
บอกว่าเขาก็สิรำคาญแล้วโอ้ หน้ามันนะ ไม่มันมันมันเป็นว่าแล้วมัน ก็น้องมันปวดมันเศร้านี่แหม่
โอ้โห โอ้โห
ต้องว่า
โอ้โหดูดูดูขาดูขาดูขาโปรดสังเกตโปรดสังเกตขาน้องดาว
พูดเบิ่งขาน่ะขาน่ะขาน่ะ
จันเจ้าเอ้ยมานี่เร็วเร็วเร็วโอ้โหโอ้โหจะกินหญ้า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 
ยังสิกินยาอีกอยู่ มาหาแม่สักคนเดี๋ยวเร็ว
เร็ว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 มาหาแม่เร็ว โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ขาขาขา
ดาวขา โอ้ เฮ้ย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 ดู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 แม่ดูแม่
โอ้ยบังแม่เพิ่นพุ่น
เออโอ้โหโอ้โหลูกไม่ยอมมาหาดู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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โห
แก่อยู่
โอ้โหโอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หนีสิว่าอะไร
อ่ะอ่ะอ่ะ
เขาเบิ่งอยู่
อ่ะ
ว่าตัวใดเป็นตัวใด
อ่ะ โอ้โหดูแม่แป้งแม่แป้งจะดึงเอาลูกดูจะดึงเอาจะดึงเอา
เอ้ยแต่จับเอาก็เอาสิจับเอาลูกเด้เนาะ
ดู ดูดูจะดึงเอาเอาลูกสาวเอาลูก
เออสิจับเอาลูก
มาเออจะจับเอาลูกมาอยู่ด้วย
ดูค่ะดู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  ดูดูบอบอเพิ่นเคาะหัวพ่อเพิ่นนี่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 เฮ็ดหยังหวัดเออเออเออ เออ จานเจ้าได้ได้คนถอนงอกแล้วบาดนี้ <laughs> เปลี่ยนจากแม่วอนแล้วนี่เออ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  เออหายแล้วว่าจะนวดไหนแล้ว เอาลูกไปทั้งพุ่น <laughs> เดี๋ยวเขากำลังสิยางมา อุ้ยมาแล้ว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  ไปแล้วไปแล้วพุ่นพุ่นพุ่นอุ้ยแลนก่อนไล่พุ่นพุ่นพุ่นว้า เอาเอาไปใส่บ้านนี่ไปใส่นี่ฮะเฮ้ยบังตาบังตาเฮ้ยเฮ้ยบังตา เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยบังตาบังตาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ย ไปอีกแล้ว โอ้ย เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เจ้ามาพี่เจ้า เจ้ามาพี่ละ เออเออ เออ เออ พอแล้ว อันนี้เลย เร็วมาเร็วมาเร็ว หาพี่ดาวมาหาพี่ดาวเร็วลูกเร็ว หาพี่ดาวเร็ว
วัยรุ่นว้าวมากเด็กสี่วันค่ะ นึกว่าเด็กสี่เดือน
เออไปอีกแล้วไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
นี่แหละค่ะน้องดาวรู้จักวิ่งแต่น้องดาวรู้จักหยุดแล้วถอยหลังแต่ไม่ใช่สำหรับจันเจ้าก็วิ่งอย่างเดียววิ่งไปข้างหน้าด้วย
บอเลนหันพร้อม
แลนหันพร้อม ขาแลนก็แข็งเนาะโอ้จะไวขนาด
มาเจ้าเจ้าหาพี่ดาวแล้วลูกเร็วเร็วเร็ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว เร็วมาเร็วมาเร็ว
สำหรับคลิปวันนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เอฟ ซี ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวพี่ทองและน้องดาวเรืองในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ เจอกันใหม่นะครับ